ไม่ต้องกังวลนะคุณไอ คุณมากับเจ้าชายผาแดง นักรบผู้ยิ่งใหญ่แห่งนครผาโพงเลยนะ นี่มาพร้อมกับนี่ กิจนคราชคู่ใจ ผมรับประกันเลยว่าไม่มีใครทำอะไรคุณได้
นั่นมันพันกว่าปีแล้ว
ถึงตอนนี้ผมจะเป็นแค่คนธรรมดา แต่ก็มีความจริงใจที่อยากจะดูแลผู้หญิงที่ผม แคร์ให้ปลอดภัย และทำภารกิจให้สำเร็จ
ขอบคุณมากนะคะคุณกรณ์ ที่ให้เกียรติฉันมาตลอด ฉัน ดีใจนะ ที่เราได้กลับมาเจอกันอีก
โอ้ ได้ยินแค่นี้ผมก็ดีใจมากแล้วครับ คือ ผมไม่รู้ว่าคุณรู้สึกยังไงกับผม จริงๆผมแทบจะไม่กล้ารู้ความจริงด้วยซ้ำ
ทำไมล่ะคะ
ผมกลัวคำตอบนะครับ ผมแอบคิดไม่ได้ว่า คุณรู้สึกยังไงกับคำสิง หมายถึง พังคี ตอนนี้เรื่องที่เกิดขึ้นในอดีตมันย้อนกลับมาแล้ว ผมไม่อยากทำให้คุณลำบากใจนะ เอาเป็นว่า ชาตินี้ผมได้เกิดมาเจอคุณ ก็ดีแล้ว
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ ที่พยายามทำให้ฉันสบายใจอยู่ตลอด
หำฮ้อนบ่สวง คือจังหักถึกบ่วง คือจังมี
หลายเรื่องที่มันเกิดขึ้น ทั้งเรื่องที่ฉันได้ไปรับรู้อดีต ว่าฉันเป็นต้นเหตุ ทำให้พังคีต้องตาย ฉันทำให้เมืองล่ม มันทำให้ฉันรู้สึก ลังเลแล้วก็ สับสนกับความรู้สึกของตัวเองนะคะ
ได้แค่หา
พอใจครับ
แค่
คุณไม่ต้องกังวลอะไรทั้งนั้น ทำในสิ่งที่คุณต้องการได้เลย
คือสายแน่
ขอแค่ ให้ผมดูแลคุณก็พอ ตกลงไหม
ขอนำได้บ่ ท่านเทวดาซอยแนบคำว่าสมหวังมานำได้บ่
นอนสักหน่อยดีกว่า
คือใจสิขาดคักคัก ได้แค่หักแต่บ่ได้ห่วมอ้อมแขนบ่ได้กอดได้สวมบ่สมกับว่าอุตส่าห์หาพ่อ คือบ่เคยสมปรารถนา
ไม่ต้องห่วงนะคุณ ผมจะเฝ้าคุณอยู่ตรงนี้แหละ
แนนผูกแขนบุญพลา เฮ็ดบุญด้วยความเจ็บกินท่านด้วยน้ำตา
อืม
ให้ได้สมใจผู้ข้าได้เด้อจากสาดหนึ่ง
ยังท่าอยู่เด้อบ่ว่าสิเป็นชาติใด ชาตินี้สิขอสดใสเวรกรรมแต่การเก่า สิท่าจนว่า ฟ้าเพิ่นเห็นใจเปิดปองให้สองเฮา พบหน้าได้พบ